โดน โดนไหมล่ะ โอ้ ไม่โดน โคตรเร็ว ไม่โดนเฉย ไม่โดน โอ้ย ยากเลย โดนหรือเปล่านั่นนะ โอ้ ไม่โดนเฉยว่ะ เฮ้ย ยางหลุด ยางหลุด ขาดตอนยิงพอดี โดนแล้ว โดนแล้ว ต่อหน้าเลย นี่ไงอะ ไม่โดนเฉยว่ะ โอ้